วิธีการลงแอป ไดร์เวอร์ปริ้นเตอร์ Epson แอล สามสองห้าศูนย์ นะครับปริ้นผ่าน Wi-Fi นะครับผ่าน mobile หรือมือถือของเรานะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมแนะนำวิธีการลง driver ผ่าน พี ซี หรือโน้ตบุ๊กผ่านปริ้นผ่าน Wi-Fi ไปแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการลง driver นะครับผ่านตัว mobile หรือมือถือหรืออุปกรณ์เคลื่อนที่กันบ้างครับ มีวิธีการยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันครับ
ผมทำการเข้า driver แอปของ Epson นะครับ โดยเฉพาะนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Store เลยนะครับ ก็พอเปิดมาเนี่ย เครื่องเขาก็จะเจอ printer อยู่ในระบบ แลน แล้วนะครับ เพราะว่าผมทำการ setup ผ่านตัว พี ซี หรือคอมพิวเตอร์ก่อนแล้วนะครับ ข้อดีนะครับก็คือเราจะ search ผ่าน mobile ได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ หากว่าเราทำการติดตั้งผ่าน พี ซี เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็คลิกเข้าไปที่ตัวเครื่องปริ้น ที่ตัว driver เลยนะครับ หลังจากนั้นก็คลิกตกลงครับ โอเค นะครับ ก็จะมีข้อกำหนดต่างๆนะครับ ผมก็ ทำการ โอเคไปนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นะครับ อย่าลืมนะครับว่าก่อนที่จะลงผ่าน mobile นะครับ ให้ทำการ install โปรแกรม Wi-Fi นะครับ ผ่านตัว พี ซี หรือโน้ตบุ๊กก่อนนะครับ ก็จะทำให้ง่ายขึ้นครับ โอเค โอเค เชื่อมต่อ printer เรียบร้อยนะครับ เนื่องจากเมื่อสักครู่นี้เกิดข้อผิดพลาดเนี่ย เนื่องจากตัว driver ในในโน้ตบุ๊กนะครับ พยายามจะอัพเฟิร์มแวร์เครื่องนะครับ ผมเลยทำการแค่ว่า ปิดโน้ตบุ๊กไปก่อนเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ ตัว printer เนี่ยมันมีการเชื่อมต่อนะครับ ก็เคลียร์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาสั่งปริ้นงานกันดูนะครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายสั่งปริ้นรูปนี้กันนะครับ มาดูการตอบสนองครับว่ารวดเร็วแค่ไหน ถือว่ารวดเร็วมากนะครับ ผมกดแบบนี้เนี่ย เครื่องปริ้นก็เริ่มทำงานสั่งปริ้นแล้วครับ ตัวนี้ก็จะพิมพ์ไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็โดยสรุปนะครับ วิธีการลงผ่านมือถือนะครับ ก็ไม่ค่อยยากนะครับ เพราะว่าเราทำการ install เครื่องตัวเครื่องปริ้นเนี่ยให้รู้จักตัว Wi-Fi router เราของเราเนี่ยผ่านตัวโน้ตบุ๊กแล้วนะครับ ก็ผ่านมือถือก็จะง่ายขึ้นครับ เพิ่มเติมตัวโปรแกรมอีกนิดนึงนะครับ เขาสามารถสั่งพิมพ์นะครับ สั่งสแกนได้นะครับ ทำสำเนาได้นะครับ แล้วก็บันทึกเอกสารได้นะครับ ค่อนข้างสะดวกนะครับ แล้วก็สามารถดูแลเครื่องปริ้นผ่านมือถือได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าตัวแอปของ Epson ที่ support ตัว แอล สามสองห้าศูนย์ เนี่ยใช้ได้เลยทีเดียวครับ